ลอยตะเบที่บ้องเจ้า
ผู้ไรจะเบพระบังกระเจ้า เบิ่งตาฤาษีครับผม วันนี้ใส่มองนะฮะ อูด นี่ ปลากุด ปลากระแยงยี่ปลากุดกระทำมันตัวใหญ่เรียกปลากุดเลยปลากระแยงครับผม
เออก็มัน ก็ ตัวมันเดียวกันเนาะ
โอ้ตัวมันเดียวกัน
เออ
โอ้แต่มองอันเนี้ย
ทำไมเหนื่อยก็ได้เธอแต่เหนื่อยเธอ
โอ้ตัดตัดไม้มาเมื่อกี้จะไม่เหนื่อยได้ไง่
นี
โอ้ โอ้
อันจำสดับโซ่เนี่ยกำเคยอันเหนื่อย
โอ้ เห็นป่ะ
เออ
ปลากระแยง ปลาปลาจีเดิด ปลาขาวอู้ปลาขาวตัวใหญ่ๆเลย โอ้คนอะไรทำไมกระจกเท โอ้โหโหโห โอ้
นี่เคสัมเปิดดู
โอเคเซมเปิลดู
เออเอาจริงเคยน้อยกว่านี้บ่
เคยน้อยกว่านี้
เออ
เอากี่หัววันนี้ใส่ใส่มองกี่หัวนี่
โอ้ถ้าตัดโตนี่หลายหัวอยู่
ตัดต่อลายหัวนี่ยาวเลยหัวเดียว
หัวเดียว
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้โอ้ดูข้างล่างด้วย ดูข้างล่างด้วย โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้เมื่อย
<laughs>
โอ้ มาจากตัดฟืนเมื่อกี้เมื่อยขนาด โอ้ เหนื่อยใจเลยกัน
ไม่เมื่อยดอกมันหอบ
โอ้มันหอบ
อืมมันหอบ มันหอบ
ของแท้ของแท้ครับวันนี้ตาฤาษีเล่นของแท้ครับ เล่นเฮมาลายมือบ่ได้ ฮีใส่มองเลย โอ้
อุ้ยมองเขาก็ย่างเฮ้ยอะละอะลานจน
มองกะละลายบายปละเลย
ก็นอรคำจนระเหกหมด
กันนรคำ
อืม
ฮือนูกัดโอ้เหนื่อยใจเหลือเกินต้องแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ
นูกัด มันกัดเสื้อผ้าไม่พอ กัดเอามองอีก
กัดเสื้อผ้าไม่พอกัดมองอีก
อืมก็เลยเอาตัวมันมาต้มเลย
โอ้เหนื่อย ยาธรรมดาที่ไหน
บอกมันตายถ้ามันไม่ตายก็ไม่ได้ต้มมันดอก
โอ้
หนูน่ะมันตาย
โอ้ หนูมันตาย
อืมมันติดมอง
สงสัยเสื้อผ้ามันเน่าแน่นอน
ก็นุ่งเนา
สงสัยมองสามปีไม่ได้ซักมันเลยตาย
อืม
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ มือนี้ตาฤาษีคุมครับผม เยอะธรรมดาที่ไหน
โอ้ให้โด่งดังไปเถอะ
ให้โด่งดังไปเถอะวะ
ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ได้ไปคนละสิบตัวสิบตัวก็หมดเท่านั้นแหละ
เฮ้ยลูกหลานมีแต่ซ้ำนิ้วโป้มือคนละสิบตัวแต่ ไอ้เขมรก็ตัวเดียวลาวก็คนละตัวก็พอแล้วลาวน้อยตัวหนึ่งลาวใหญ่สองตัว
<laughs> เมนก็สามตัว
เอ ไอพี่เขมรตัวใหญ่นะคนละสี่ตัวก็อิ่มเออธรรมดาที่ไหนตัวใหญ่ๆเลย ดูปลากระแยงตัวนี้เนี่ย โอ้เหลือเกินเหลือเกิน ใหญ่พูด ใหญ่ไม่เอาใครเลย เออ
ยายยายท่านนี่เหยก็เลื่อนเตือนอยู่
ไม่หรอ
เอาไว้รอบหลัง
ที่เอาไว้เราลัง
อืมตัวใหญ่ยังไม่เอา
โอ้ธรรมดาที่ไหน
เอาตัวนี้ก่อน
เอาพวกนี้ก่อน
เลื่อน ทดเล่งรถเลย
นี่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 เบิ่งข้างล่างนี่ นี่ไม่อยากโชว์แล้วก็ไม่อยากคุย ขนาดไม่อยากคุยนะนี่
เห็นเป็นแต่แต่ว่าอย่างนี้ก็หากินไม่ทุเรศดอก
หากินมาทุเรศหากินมันตึ๊บ
มันเติบ
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไม่ช่วยมุกงานสำคัญมันก็ได้
โอ้ขอส่งนาน้อยเขาว่าไม่ให้ส่งีนา
น่ขอให้เละเละหน่อย
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
อืม
เด็กน้อยมันจะเห็นมันจะเอาเยี่ยงอย่าง
เออ
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ปลานี่เอออะไรอะไรบายปลาเลยทำอะไรอย่างนี้ เฮ้อ ตาซีวันนี้หากินเปลกปลาด โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้ยหากับเฮมันหลายวันแล้ว
มันไม่ได้ชั้นวะ
ไม่ได้ชั้นเลยหาแต่ห้อย
เฮได้แต่หอยจูบไม่ได้ปลาหามองทีหนึ่งโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน นี่แหละครับไม้มือนี้เป็นไม้เก่านะฮะ ไม้จอบบ้านประจำครับผม พุ่น ในถุงแย่งครับผมแหก็ได้หลายเติบ มองก็หลายอีกคือจะเอาอะไรมากมายกว่าเขาเท โอ้
อีน้ำทุ่งแยงประมาณห้าสิบโต
โอ้ถุงแยงประมาณห้าสิบโตนี่ไม่ค่อยคุยเลยใช่ไหม
เออ เขาไม่เห็น
สิบเฮได้ตัวหนึ่งยี่ได้ห้าสิบโตกุทาโอ้กระจอกแท้
ก็นับเฮ
โอ้นับเฮ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
เออ
โอ้ ไหน ถอดอย่างนั้นเองวะ ถอดไม่ได้เขาให้ดังปรึดปรึดเลยตัว มีมองฟรีก็ เอาดูแลดีๆน้อยเห็นแต่ได้ของฟรีมา
มัน มันไม่ใช่หรอกนูมันเอาเลยครึ่งไปแล้ว
โอ้หนูมันเอาเลยครึ่งไปแล้วอู้นั่นแหละหนูมากินมันเลยหมานไอ้แต่ก่อนหนูไม่กัดทำไมไม่เห็นหมานในมองตัวนี้
อืม อืมก็เอาไปข้างที่น้องไหว้
เอาไปข้างที่น้องว่าย วะได้แต่ปลานิ่น
อืม ปลานี่ โตน้อยๆ
ตัวน้อยๆ อันนี้ได้หอดปลาข้าวปลากระแยง
อืม
เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
เลย
พุ่น
ว่ากำปูน
ได้ยินเสียงฮ่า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 ครับผม
เฮ้ยกำปูนเฮ้ย อ่ะตรงนะ มันยังไม่ตายดีหรอกมันเพิ่งกำปูน
พี่ชาย เออปลาลูกใหญ่
ว่าแล้ว
ปลาลูกใหญ่
เยี่ยงท่า
เอ
ท่าน้องตะบ้าเฮ้ยนี่
อ ปลาดุกยักษ์มาแล้วนะยักษ์ใหญ่มาแล้ว
ปูนยัง <coughs> เอออันท่าน้องปรับพลิก
มักจนตายเลยครับผม
ไม่ตายมันกำลังสลบเมื่อกี้นี่
มันกำลังสลบเมื่อกี้
ก็เห็นมันกำปูน สักพักเองเออ
โอ้ มักไว้แล้วไป ตัดฟืนครับผม
ไป ไปเอาพื้น
ไปเอาฟืน กลับมานอนเอแลดอู้เต็มกำมือเลยนะฮะธรรมดาที่ไหน
โอ้ นี่หรอวะได้พอคอนอันคอนอันเจ้าอ่ะ
เม่นบ่ยีกระจกเท
ก็ไอ้บ้องมัน
นี่เหรอ
เออ
เออเหนื่อยใจเหลือเกิน ไหนหมดยัง
หมดแล้วเหลือไม่กี่ตัว
หมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัว เยอะปลาพี่ไอ้ปลาบู
ติด
เออ
โอ้ยหางคาด
<laughs> ปลาหางคาด เหนื่อยใจเลยคือ
พอแต่มันอันนี้ไม่พ้น
โอ้พอแต่มันไหวไม่ไป
เออ
มันมันไม่ได้คาดเพราะอย่างนี้แล้วมันสงสัยมันติดมองแล้วโดนปลาใหญ่ครับ <laughs> ห่าง
หืมปากกระซิว
โอ้ปลาซิวงับ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
เออ
เออปลาคาวอะไรตัวใหญ่ๆเท่
ไอ้คนยิ่งไม่ชนานโทษนั่น
<laughs> ดึงดึงดังแต่ปรึดปรัดปรึดปรัดแล้ววะไม่ชำนาญโทษ
เคยเคยกับปูใหญ่ท่าน้องปราบอะตอนหมูน่ะพลิกลาตาดออันนี้เรื่องพลิก
เอ๊ะเหรอ งมไปเสร็จจอยวะ
เช็ดโจ
สบายใจ ทางนู้นได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วแต่ทางนี้น่ะได้ ตัวไม่ใหญ่แต่ได้ลายตัวชนะอีก
ชนะไอ้คะแนนเยอะนี่เลย
ได้คะแนนเยอะเออ ตัวจะไม่ใหญ่ยังไงก็ดูเลยว่าใส่ปลากระเยงเออ เข้าได้แต่หัวทองเข้าไม่ได้
อืมโท
ใหญ่ไม่ใหญ่
มันมันไข้
มันไข้วะ
อืม
<laughs> จะซื้อยาให้มันกินนะไปถึงบ้าน <laughs> ปลาไข้
<laughs>
<laughs> เดือดใจเหลือเกิน
อุ้ยมา
อูมาวะ
อืม โอ้ยกำเพลียงก็ดันมาติดด้วยเนาะ
ปลากำพลาย
อืม
ไตรกำเพลือนปลาภาษาไทยก็เรียกปลาอะไรนะ
กำพลาน
ปลากำพลาย เดือดใจเหลือเกิน
โอ้ขเมขเมกำเพลียง ซีมซีมที่ก็กำพลาน
นี่ครับผม โอ้ หลายอยู่ธรรมดาที่ไหนนี่เต็มพื้นอายะ เองไม่ดูลูกดูเต้า
โอ้อะไร เมียจะเอิ้งนั่นแต่ยืนเธอบาปเนี่ย
เฮ้ ลูกเต้าเองอยู่ไหนเสื้อในก็ไม่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ให้ตาฤาษีจัดการเลย
อืม
ฮิ ฮิด่าโหดมา <laughs> อู้เดือดใจเหลือเกิน เรียบร้อยแล้วครับหมดแล้ว
เออหนอ
เออ
เออ
หลายๆเติบอยู่นี่
ติดน้ำติดน้ำ
ทางพุ่นก็ได้ปลาลูกใหญ่เขาสบายใจแล้วครับผมแฮะ
เอ
เอ
อสู้จัดหนอ
อธรรมดาที่ไหนพี่ชายก็ได้หลายเติบแล้วครับปลาขาว
อันรัวลัง
ปลาดุกน่าจะตัวแรกมั้งวันนี้
หือ ตัวแรกอะไรตัวเดียวตัวสุดท้าย
โอ้ ไม่ใช่ตัวแรกตัวสุดท้ายเลย
เออตัวสุดท้าย
อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
ก็มันเพิ่งเห็นตัวเดียวเนาะ
อู้ โอ้เพิ่งเห็นตัวเดียว
เออ
โอ้ตัวแรกและตัวสุดท้าย
ใช่แล้ว
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน นี่ครับผม มาตัดฟืนเอาไว้ไปดังไฟของเขาครับผม นี่ ยังเหลืออีกครับผม ตัดเอาไว้อยู่ทางผลเดี๋ยวไปขึ้นรถให้เต็มครับมื่อนี้ น่าสิบ่เต็มแล้วเต็มแค่กระบะมืดครับผมเหนื่อยแล้ว ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะฮะ โอ้ เอาฟืนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับผม กลับบ้านแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอะนากะดะนำครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะบายบาย